กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้บ่เตียงก็สิเข้าไปทางบ้าน ดงนาคำพี่น้องเนาะสิผ่านไปทางนั้นแหละพี่น้องสิไปวัดป่านาคาธิบดีศรีสุโธเนาะพี่น้องเนาะอยู่นครกสอนพรหมวิหารพุ่นแหละพี่น้องสิเอาเงินอันน่ะของแม่แป้งและทีมงานของเพิ่นเนาะแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีอีก ท่านหนึ่งเพิ่นบ่ให้ออกชื่อพี่น้องให้ไปมอบให้ทางวัดเพิ่นนั่นน่ะ เฮ็ดหลังคาหั่นแหละหรือว่าต่อเติมหลังคาให้มันแล้วเนาะหลังคาอันศาลาปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นแหละพี่น้อง เงินก็จำนวนทั้งเบิดนี่ก็6 ล้านกีบเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งแม่เพิ่นได้ร่วม กัน ส่งมาให้บ่เตียงเนาะพี่น้องเนาะคนละเล็กคนละน้อยพี่น้องเอ้ย ก็โอเคบ่เว้าหลายยายกันห้างพี่น้องพาพี่พาน้องไปเบิ่งนำกันว่าวัด เพิ่นกำลัง ต่อเติมอยู่หรือว่ากำลังอันน่ะก่อสร้างอยู่แหละว่ามันคืบหน้าไปฮอดไสแล้วเนาะพี่น้องเนาะโอเคไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้อง โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ่เตียงก็ได้มาฮอดอันน่ะ วัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยวัดก็ ค่อนข้างที่จะเงียบสงบดีเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าทางอันน่ะ ย่าเพิ่นหรือว่าเจ้าอาวาสเพิ่นอยู่วัดหรือบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวบ่เตียงไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้เพิ่นบ่อยู่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ จักเพิ่นไปไสบ่รู้พี่น้องเดี๋ยวไปหาเอิ้นเพิ่นก่อน สบายดีย่า บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่ไสพี่น้องเอ้ยวัดก็ ค่อนข้างที่จะกว้างเนาะ ปุ๊พี่น้องเอ้ยโอ้ร่มเย็น ร่มรื่นดีขนาดพี่น้องเนาะ เงียบสงบพี่น้องเอ้ยโอ้ คักคักคักบ่เตียงมักแบบนี้พี่น้องเอ้ย เงียบสงบบ่ค่อยวุ่นวายเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นยังไปตามให้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ เจ้าอาวาสเพิ่นบ่อยู่พี่น้องแต่ว่าอยู่อันน่ะ พระครูหรือว่าครูบาอีกองค์หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่เตียงถวายนำเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่คือกันพี่น้องเอ้ย โอ้แต่ว่า บ่เตียงมักแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะในวัดนี่ ร่มรื่นร่มเย็นขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ เงียบสงบ บั้นปลายชีวิตก็มาอยู่แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่เตียงคิดไว้ก็เนาะ ซึ่งมันบ่มีหยังหลายชีวิตคนเฮาก็บ่แน่บ่นอน พี่น้องเอ้ย มีเงินคำหลายก็เอาไปบ่ได้คือเก่า พี่น้องมีแต่มาปฏิบัติธรรม สร้างบุญสร้างกุศลนี่แหละนำติดตัวเฮาไปเนาะพี่น้องเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยร่มรื่นดีพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวรอย่าเพิ่นมาเนาะเพราะว่าเพิ่นก็อยู่ บ่อนไผบ่อนมันพี่น้องเนาะอยู่ ปฏิบัติธรรมอยู่ หม้องซุ่มไผซุ่มมันพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องตอนนี้ครูบาเพิ่นกำลังมาเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้า <laughs> เจ้าอาวาสเพิ่นบ่อยู่มื้อนี้เนาะ โดย วันนี้มาพอดีเนี่ย <laughs> เอาเงินมาถวายจักไปฮอดไสเลยเนาะ ศาลาเฮาพี่น้องเด้อขอโทษด้วยยายเด้อ
อืม
โดย พี่น้องเดี๋ยว เตียงสิเอาเงิน โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่เตียงสิเอาเงินถวายอันน่ะ ทางย่าเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะจำนวน6 ล้านกีบพี่น้องเนาะเป็นเงินของแม่แป้งเนาะ แล้วก็ ผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งเพิ่นบ่ให้ออกชื่อพี่น้องเอ้ย ของแม่แป้ง5 ล้านกีบเนาะ ของอันน่ะของแม่อีกคนหนึ่งน่ะ1 ล้านกีบพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ให้ออกชื่อออกเสียงพี่น้องเนาะ เดี๋ยว สิสบายให้ย่าเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เดี๋ยวให้เพิ่นให้พรให้ทั้งแม่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะโดย
อันนี้ก็ได้หับเด้อออกตนญาติโยม ที่บ่เตียงทอง channel ได้ มาเป็นสื่อกลางให้ ก็ขอขอบบุญขอบคุณนำออกตนญาติโยมหรือบ่เตียง
โดย
ที่ได้มา ซอยทั้งวัดทั้งว่าเนาะ ของตนญาติโยม ก็บ่มีหยังที่จะ อวยพรให้ออกตนญาติโยมก็คือว่า ขอให้ออกตัวญาติโยมอยู่ดีมีแฮงสุขกายสุขใจเด้อปีใหม่นี่ก็ขอให้ อยู่เย็นเป็นสุข ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อหายทุกข์หายโศกหายโรคหายไป อยู่ดีมีแฮงสาธุสาธุ
โดยสาธุเนาะ โดยโดยโดย
เอาอันนี้บัดนี้เลยได้รับพรเด้อบัดนี้เด้อรับพรพร้อมกันเด้อ
โดย
สัพพิติโยวิวันจันตุสัพพะโรโควินาศสันตุมาเตภวันภวันตรายโยสุขิติกาโยโกภวะปิวาทนาสิเลสนิจัง นิโนจตาโลธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังภาลังสาธ
สาธุเนาะ
ุ จะดีมีแหงเด้อสู่ทุกคน
โดยโดยโดย <laughs> อันนี้เพิ่นก็ยังเฮ็ดอยู่บ่ยะ
แม่นเดี๋ยวนี้เพิ่นเทเดี๋ยวนี้
โอ
ทางเพิ่น้เฮ็ดตลอดเลยเดี๋ยวนี้สร้างวัยรุ่นได้
อ๋อ
<laughs> สร้างวัยรุ่นนั่นเลยแบงได้เลยสร้างกันดิ
โดยโดยโดยปีใหม่ก็บ่ได้พักบ่
เพิ่นพักอยู่พักปีใหม่
อ๋อเจ้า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  แต่ว่าอันน่ะหลังคานี่ยังทันได้เนาะ
ยังเพราะว่ายังเทไปตามขั้นตอนมัน
โด ย โดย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 แต่เพิ่นก็เฮ็ดอยู่ตลอดเนาะบ่ได้หยุดเนาะ
ว่ายัง แม่นเฮ็ดตลอด
โดยงบที่ใช้ตอนนี้ได้เท่าใดแล้วเนี่ย
งบที่ใช้จ่ายหรือนี่ไหน
อันน่ะรวมทั้งเบิดน่ะที่มี องค์ตนญาติโยมมาถวายหั้นนะโดย
ต้องถามเพิ่นเด้อบ่ฮู้เด้
อ๋อต้องถามเจ้าอาวาสเนาะ
แม่น
โดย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 
ว่าเพิ่นเป็นผู้บริหารทางนี้นะ
โดยโดยโดย
บ่ค่อยฮู้คือกัน
<laughs> โดยโดยโดยจั่งใดก็เดี๋ยวอันน่ะ เราขอตัวกลับก่อนเด้อสบัดนี้เด้อย่าเด้อโดยโดยได้เอาเงินมาถวายให้เพิ่นเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ดีมีแฮงสุขกายสุขใจ
ก็สิขอตัวกลับบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องบ่เตียงก็ได้ถวายเงิน เป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะก็ สิพาพี่พาน้องนั่นน่ะ ไปเบิ่ง ความคืบหน้าพี่น้องว่าไปฮอดไสแล้วเนาะพี่น้องโครงสร้างศาลา ปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์องค์เจ้าในวัดป่า นาคาธิบดีศรีสุโธแหละพี่น้องสร้างเพิ่นก็กำลังพักเที่ยงกินข้าวอยู่ในเต็นท์พู้นแหละพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เวลาเที่ยงๆพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งก่อนพี่น้อง ว่ามันไปฮอดไสแล้วเนาะ นี่พี่น้องมันก็ ใหญ่แรงพี่น้องเป็นโครงการที่ใหญ่แล้วก็ ค่อนข้างที่จะใช้งบประมาณหลาย พอสมควร พี่น้องเนาะหลังจากมันซ้ำฮอด มันจนสิซ้ำฮอดอันน่ะ สิว่าจั่งใดพี่น้องสนามอันน่ะ ฟุตบอลน้อยพู้นเนาะพี่น้องเนาะ คือมันแบบใหญ่แรงหั้นนะพี่น้องเอ้ย ป๊าดโต เฉพาะแต่เสามันก็บักเบิ่มมาล่ำพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ โดย สร้างเพิ่นกำลังมาเฮ็ดเนาะพี่น้อง สบายดีอ้าย <laughs> โดย จะคนสร้างนี่ โอ้5-6 คนหนึ่งบ่เฮ็ดนี่
เฮ็ดให้เท่าน้อยเนาะพอเฮ็ดไป
โอ
เฮ็ดไว้บ่ได้
้ โด
มันตามงบเพิ่น
ย แม่น
เพิ่นมีงบก็เฮ็ดพอเฮ็ดไป
ไปแบบสไตล์เรื่อยๆเนี่ยเนาะ
เฮ็ดหลายก็งบบ่ทันคือเก่าหั่นแหละ
แม่น
มันตัดศรัทธาเพิ่นมา
เพราะว่างบ
ศรัทธาเพิ่นมาก็ได้เฮ็ดศรัทธาบ่มาก็ได้หยุด
โดย ตามงบประมาณเนาะพี่น้องเนาะ
มาเพิ่นได้
งบมาหลายเพิ่นก็เฮ็ด
เฮ็ดไปเรื่อย
ไว้เนาะ ถ้าว่า
งบทำได้ก็เฮ็ดทำนั้น
งบยังบ่มาก็ <laughs> ยุติก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ โดย ก็ค่อยไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิดเพื่อสิแล้วนี่ก็เป็นหลายล้านเติบได้นี่เนาะอ้ายเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย
พอไม่นี่ก็ ซื้อมาสุดนี่ก็หมด10 กว่าล้านเลยนี่
ปอไม้นี่บ่อ้าย
ไม่นี่ก็ได้
10 กว่าล้านบ่ซื้อมานี่ฮะ
นี่เฉพาะเท่านี้นี่
ปอ พี่น้องเอ้ย โดยเอามาเฮ็ดหยังนี่อ้ายบัดนี้
เฮ็ดเละหมดคำนั่นแหละนี่
โอ
แลนนี่แลนมันนี่
้
นั่นก็แลนตัวใหญ่แห่งคักนี่แลนตัวยาวไปสุด
โอ
คอนก็สิปลายลาดแล้ว
้ อันนี้บ่แล้วก็ตัดแล้วก็ทิ่มไปชื่อบ่นี่
หมดแล้วตัวนี้บ่ได้ตัดตัวนี้เขากาดยาวไปเลยตัวนี้
อ๋อ
เขาได้ตัดแต่ตัวนี้นี่แต่นี่ได้ตัด
อ๋อโดย
เขากาดยาวเลย
อ๋อ มันใช่อันน่ะ
เฮ็ดห่านเฮ็ดหยังเด้
เนาะอันน่ะเทคานนี่ก็ใช้ไม้ก็บ่แม่นหลาย
มันสูงเด้
บ่น้อยพี่น้องเอ้ย
ยังเฮ็ดประหยัดได้นี่
โอ
ไม่เฮ็ดประหยัดได้นี่
้ ถ้าแบบเต็มระบบดีนี่หนักกว่านี้แม่นบ่
เฮ็ดจนยางบ่ทางยางเราเฮ็ดได้ธรรมดามัน
โอ้ โดย พี่น้องเอ้ยเฉพาะแต่ซื้อไม้นี่ก็ เบิด20 กว่าล้านแหละสร้างเพิ่นว่าเนาะเอามาค้ำมา นี่แหละพี่น้องเทคานเนี่ยมันก็ต้องใช้ไม้จำนวนหลายเนาะ แต่บ่ซั้นมันก็ เฮ็ดบ่ได้พี่น้องเอ้ย เพื่อสิเอาปูนไปเทิงพุ่นอีกก็บ่ง่ายนี่เนาะ ดึงขึ้นไป
นั่นได้สามชั้นเลยคนนั้น ยังยอดบ่สูงยังตัวนี้ตัวนี้นี่สิ้สูงดูขึ้นไปในสูงขึ้นเรื่อย
<laughs> โอ โดยชูงขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ
สูงขึ้นเรื่อยแล้วสมองหลังคาหมดแล้ว
โดย
มันใช้ค่าอย่างไรมันมีแค่เขาต่ออยู่คนน่ะ
พี่น้องเอ้ยบ่แม่น มัน โครงการใหญ่อีดอกเฮ้ยเนาะ โอ้ แม่น
นี่ก็แจกความตื่นนะ
ไอ้ก็บ้าน มันเฮามันกว้างอยู่ซื่อมัน
โดยพี่น้องเอ้ยโอ้เพื่อสิแล้วนี่ก็บ่แม่น ง่ายๆเนาะ โครงการใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ย ถ้าแล้วหลังคานี่ก็ยังไคอยู่เนาะ
เออแล้วหลังคา
โดย
มันห่มแล้วเฮ็ดหยังก็ง่าย
โดย พอได้ห่มแหน่พอได้ ฝนตกฝนรินมาก็พอได้อยู่ได้พี่น้องเอ้ย
ได้บาดนี้พอก็พอได้ขึ้นอยู่กันได้ฝนตกก็ได้
เพื่อแล้วบ่ง่ายดอก
แม่นปีนี้ยังบ่แล้วดอกปีนี้เนาะ
บ่แล้วดอก
โอ้บ่แล้วบ่แล้วปีนี้บ่แล้ว
<laughs> โดยพี่น้องเอ้ยโอ้ยใหญ่แฮง <laughs> โอ้ เบิ่งไม้นี่ก็เป็นตับๆอยู่เนาะกองจุนพูนอยู่พี่น้องเอ้ยเฉพาะไม้เอามาเทคานซื่อก็ป๊อ
เฮ็ดประหยัดนะว่าเฮ็ดคือเขาเฮ็ดแลนอ้อมหมดเทบัดเดียวแฮง
ธรรมดา โดย ขนาดช่างเพิ่นบอกว่านี่เพิ่นก็เฮ็ดประหยัดสุดๆแหละพี่น้อง เนาะ ก็ยังว่าซื้อไม้ก็เบิดล่อไป20กว่าล้านแหละพี่น้อง บ่แม่นน้อยๆเนาะเฉพาะแต่ไม้
มาถิ่มอยู่ได้ไหม
ซื้อก็ แม่นๆซื้อมาแล้วก็มาตัดกระติกกระตอนเนาะ
ตัดขอตัดก่อนแล้วเขาแล้วสั่นเขาขึ้นเขาแล้วบัดนี้
แม่น สั่นเข้าแล้วก็ทิ่มซื่อๆพี่น้องเอ้ย อ๋อใช้งบประมาณบ่แม่นน้อยๆพี่น้องเนาะ พู้ เอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะบ่เตียงก็สิ รีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยแล้วก็สิขอตัวเดินทางกลับบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ยังอีก จำนวนหลายพี่น้องเนาะที่ ผู้ใดอยากร่วมบริจาคหรือว่าทำบุญกับพี่น้องเอ้ย ยังอีกหลายเด้อพี่น้องเด้อ บ่ง่ายปานใดเนาะช่างเพิ่นบอกว่า เพราะว่างบประมาณก็บ่หลายพี่น้องเพิ่นสิเอาช่างมาหลายก็บ่ได้ เพิ่นต้องเฮ็ดประมาณ5-6คนแล้วก็เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องตามงบเนาะ มีออกตนญาติโยมมาถวายเทื่อเล็กเทื่อน้อยก็เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะ ถ้าว่ามีงบมาปึ้งบาดเดียวก็อาจจะแล้วเลยเพิ่นว่าปีนี้ก็แต่ว่าอันนี้เพิ่นว่าคาดว่าน่าจะบ่แล้วแต่ต้องเติมไปเรื่อยๆเติมไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวพี่น้องเอ้ยแต่ บ่เตียงสิขอตัวลาไปก่อนบัดนี้พี่น้องก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเนาะ ทั้งแม่แป้งพี่น้องเอ้ยแล้วก็พร้อมครอบครัวพี่น้องเนาะเพิ่นได้ ฝากเงินมาให้บ่เตียงจำนวน5 ล้านกีบหรือว่า500ดอลให้พี่น้องบัดนี้ก็ มีอีกผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากเข้ามาตื่มกัน100หรือว่า1ล้าน ก็เป็นจำนวนเงิน6ล้านกีบเนาะพี่น้องเนาะ บ่เตียงได้มาถวายให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เอาสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงก็สิขอตัวลาแล้วก็ต้องขอ อวยชัยให้พรพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุขคนจงอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะ เจ้าให้มาส่ำใดก็ให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุเรื่องหน่อยเนาะ เบิดสุขุสุคนแล้วก็รวมทั้งผู้ใหญ่ใจดีที่ ได้มาอันฝากฝัง ไว้ในพุทธศาสนาพี่น้องเนาะร่วมกันทำบุญหรือว่าบริจาคเข้ามาในวัดนี่ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงขอให้เจริญก้าวหน้าในชีวิตเจริญรุ่งเรืองเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ